ปากเปล่าใช่ปะแต่กูก็ไล่ฆ่ามันได้ดิ
บางบอลปีศาจ R32 หมากัดกัน บอสดูทวิตหน่อยครับ
พี่บอล
ไม่โทรศัพท์วะ
พี่บอลกระเป๋าอะไรพี่
1214
น่าจะรถ
เฮ้ยจะไฟแล้วบอสจะไฟแล้วบอส ไหนกูดูไฟหน่อยดิ
หายแล้วเทล
309
เฮียรีเฟรมมี33คนเอง
ไงมาครับสรุปไงครับ
มาแล้วครับไดมอนเฮดมาแล้วครับนี่
อ้าวเหี้ยมาละไอ้เหี้ยไฟก็จะดู
33คนเอง
ตรงไง
น่าจะกำลังไฟมั้ง
เข้าใจผิดกันนะครับ ทางสภาตอนนี้ให้ยื่น overlay แย้งในเหตุการณ์เดียวกันอยู่ครับ ใช่ใช่ผมกำลังทำ overlay ให้อยู่ครับ
คือเรา overlay แย้ง
แย้งว่า
อะไรนะครับ
เราจะเหลี่ยมว่าด่าเพื่อนนี้ทรงนี้ปะทรงเดิมปะ
น่าใช่บอส
ใจเย็นๆครับ สภากำลังดูอยู่ใจเย็น ต่อให้ด่าเพื่อนแต่ถ้าเกิดไม่มีมูลเหตุเนี่ย ก็เป็นด่าทางอ้อมก็โดนตีเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วง สภากำลังดูอยู่ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ไม่ได้ถามครับ
ว่าไงนะ
เขาเปล่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับพี่
โอเคครับ
เฮ้ย MK โดนแล้วเนี่ยมาดูทรงอ่ะ
เป็นไฟกันยังวะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนหน่อย
เอาละบอสเอาละเอาละ
เยอะ
เฮ้ยรีเพื่อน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 
เอาอะไรกลืนวะ MK เอาใครบอกกลืนแล้ววะ โอ้ยโดน RF บนไฟอ่ะ RF บนไฟอยู่แล้วน่ะปืนป่วนจัด
ฮัลโหล
อุ้ยวอออกเยอะจัด
นะครับสภาคนไหนขายเพนได้บ้าง
ไอ้เหี้ยแล้ว อะไรเป็นอะไรเนี่ย อุ้ย สุสีจัดสุสีจัด สุสีจัดสุสีจัด
ไอ้ซ้ำไปวิลเลียมซ้ำไป
ฮัลโหลพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ไฟมานะกูเล่นอยู่หลังไฟมานะ
ว่ากูยิงอยู่กูยิงอยู่
มันห่างกันเยอะ
กูยิงในไฟอยู่น้องอยู่
จำได้
MK ตายไม่ชอบเข้าวอร์นะกูเดือดส่งละ MK ตายเวลาตายไม่เข้าวอร์
มันมาลีมันมาลี มากลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
อุ้ย MK กลืนว่ะ แต่เราดูเฟสสองนะ
เปลี่ยนมีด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  MK เปลี่ยนมีด
อุ้ยอุ้ย
MK เปลี่ยนมีด MK จะคืนเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
อุ้ยอุ้ย
บ้านบ้านบ้าน
อุ้ย
ไปแยกศพไปแยกศพทุกคนไปแยกศพ
ปืนปืนกลับบ้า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 น
เพื่อนก่อนช่วยเจ็บดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลีมันลีมันกลับมาบ้านหน่อย
ปืนรั่วปืนรั่วพี่เอาปืน
กลับบ้านมันกลับบ้านมากลับบ้าน
MK เปลี่ยนมีด MK เปลี่ยนมีด MK เปลี่ยนมีด
ไหนไอ้สัตว์
เชียงใหม่ มึงไหวป้ามึงไหวป้า มึงไหวป้าไอ้สัตว์มึงไหวป้ามึงไหวป้าไอ้เหี้ย
ขอบอกเพื่อนหน่อยขอบอกเพื่อนหน่อย
ไม่เท่าไหร่ไหวสัตว์
ใครเอาไว้ใครไม่ได้ทำอะไร
คนต่างกันเกินอ่ะ
บ้านเราปืนหลังบ้านเราเยอะเลยปืนหลังบ้านเรา
เป็นที่อะไรถีบดิเป็นถีบดิถีบดิถีบดิไม่ใช่หลังบ้านเราเป็นหลังบ้านเรา
โอ้ย
โง่ทำอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ มึงเป็นไหมเนี่ย
มันไม่ทำศพไอ้นี่นะเนี่ย เล่นเราโดนแล้วเนี่ยเอ็มเค
ฮัลโหลโหลโหลเห็นป่ะเห็นป่ะ
แต่คน
ไอ้สัตว์มึงหนีลำควายเลย
คนมันต่างกันเกินไหม คนต่างเกิน ห่างกันตั้ง7 คนอ่ะ
รับเป็นไงบ้างพี่
คนต่างขนาดนี้โอเคก็แพ้ได้ไหม โอ้ยเยสบอสเอ็มเคชนะว่ะ ไอ้แบ็คเป็นไงบ้างแบ็ค
ว่าไง
ไฟอ่ะไฟอ่ะ
รีเฟกโดนดิ
ใครแทงวะล่ะ ไม่คนมึงต่างเกินคนมึงต่างกันตั้ง7 คนอ่ะ
เออมันไม่ไหวหรอกคนมันต่าง33กับ39อ่ะ
ไอ้เหี้ยเราเล่นเรายังลำบากเลยคนขนาดนั้นอ่ะ
ฮัลโหล ไฟอยู่ตรงไหนไฟอยู่ตรงไหน
ยากอ่ะ
อะไรนะ เอาจบแล้วเหรอชนะแล้วเหรอ โอ้โห ไวเกิน
แต่ว่าถ้ารีเฟกคนครบมีสิทธิ์ได้เหรอไหมรีเฟกจุ่มสวยไหมแต่ MK ไม่ดึงศพออกไหม ถ้ารีเฟกคนครบได้เล่นอยู่
เออทำห้องสีได้ไหมกับ
เมาส์ Logitech G Pro
อะไรทำ
ไม่มายืน
อะไรหมกมุ่นกับผู้หญิงอีกแล้วเหรอพี่หยอง
เลิกแล้วครับ
พี่หยองแพ้ไหมผู้หญิง5-1กูแฉ
ว่าไงครับผม
พี่อยากได้ลาบูบูที่หลังพี่หยองอ่ะซื้อให้หน่อยดี
ไหนว่าหลังพี่หยอง
680,000
พี่หยองลองเปิดให้ดูหน่อยพี่หยองเปิดให้ดูหน่อยเนี่ยอยากได้อ่ะ
เท่าไหร่นะ
680,000
โอ้โห
ไม่มึงไม่มาขายราคาเขาน้องเขาเลยน้องแพนด้า
ราคาอะไรเนี่ย
กำลังไปเนี่ย
แพนด้า
ไม่ใช่แพนด้า
เฮ้ยอะไรอ่ะแฟชั่นใหม่เหรอไอ้ที่เป็นเป็ดอ่ะ
เออ
ใช่แฟชั่นใหม่
โอ้ยเหมือนไอ้นี่เลยไอ้
พี่เติมมา
ป๊อปมาดอ่ะเหมือนที่ป๊อปมาดเลยเป็ดอ่ะ
ปั๊บหมาดคืออะไรอ่ะ
ป๊อปมาดอ่ะ เออน่ารักว่ะไอ้เป็ด
600,000จริงๆเหรอ
ดูทรงแฟนกูชอบอีกเป็ดเป็นตัวเป็ดอะไรเงี้ยลำบากวิก ดูทรงละสวยละกูแฟชั่นเป็ด แต่มันจุ่มสวยแล้วไอ้รีเฟกอ่ะ ก็เล่นตามแผนดีอ่ะแต่แค่ว่ามัน คนต่างเกินเว้ยคนต่างเกินเลยอ่ะไอ้เหี้ย ต่างไหม
คนน้อยเหรอวะ
มี33คนบอส
ห่างกัน7 คนอะบอส
คนนี้แก้ดิ
ยากอ่ะ
เขามี39รีเฟกมี33เห็นว่าคนลาเยอะ
ไม่คิดว่าจะโดนนี่ใช่ป่ะวันนี้
คนต่างไป แต่ถ้าเต็มเต็มผมว่ารีเฟกกินว่ะ
ลากี่วันวะ พรุ่งนี้เซตได้ปะ40 คนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้บ้านมึงถามดิเซตได้ปะ40 คนพรุ่งนี้
น่าจะโดนอุ้มกันอยู่ครับตอนนี้
ไอเอฟชนะไอ้ไอเอฟชนะบอสมีอัดฉีดไหมเนี่ย
ไม่มีปัญหา
โอ้ยเยส
เทลได้ไงไอเอฟชนะเทล
อะไรไอเอฟ
อันนี้ต้องเล่นยื้อวันนี้
บอกว่าถ้าสมมติไอเอฟชนะบอสจะอัดฉีด
เห็นที่ ผมถามอะบอกว่าถ้าพร้อมจริงๆอะก็คือว่าหลังแข่งออลสตาร์วันที่9บอส
โอ้โหลายาวเลยดิ
ได้แล้วพรุ่งนี้มึงต้องพร้อมแล้ว วันนี้ต้องรวมคนแล้วก็นัดมาพรุ่งนี้
แต่ผมดูจากทรงวันนี้น่าจะไฟหนึ่งแล้วก็น่าจะพักกันมั้ง
ดี
มันไม่ให้สกอร์ไหลไง
เซตใหม่เซตใหม่พรุ่งนี้เซตใหม่ ออกเป็นพิธีไป
บอสอัดด้วยบอสอัดฉีดด้วย
เพราะว่ากี่เคสวะกูให้เลยไม่เกิน5
ไม่รอปรับใหม่ด้วยนะบอสโคตรแรงอ่ะ
ได้หรอ
ใช่ใช่
ประมูลอุ้มยากเลยเฮีย
MKK มีรถประมูลป่ะบอส
ไม่มีวะ
ไม่มีอ่ะ
รถ28แล้วมีโอกาสอยู่
ตำรวจไม่เยอะมากนะ